1, 2, 3, 4.
สวัสดีครับแฟนเพจมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับเซลป้อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับพบกันในรูปแบบของการแต่งตัวที่แบบเต็มยศซะหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โชว์รูมเรากำลังตรวจมาตรฐานนะครับก็วันนี้เป็นวันเวรโชว์รูมด้วยนะครับก็มีโอกาสนะครับจะมารีวิวนะครับรถสวยๆด้านหลังของผมนะครับเป็น Xpander GT นะครับแต่งทรงยอดฮิตของที่นี่เลยนะครับคือที่ไหนแต่งไม่สวยไม่รู้นะครับแต่ที่นี่แต่งสวยแน่นอนนะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะเอาคลิปดีๆรถสวยๆข้อมูลดีๆนะครับมาฝากทุกคนนะครับในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งครับไปชมกันเลย
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
นี่นะครับและที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนั่นคือ Xpander GT นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัว 2022 นะครับคันนี้นะครับสีขาวราคา 95,000 บาทนะครับราคา 95,000 บาทราคาสีขาวเนี่ยจะมากกว่าสีอื่น 10,000 บาทถ้าเกิดเป็นสีอื่นนะครับราคา 895,000 นะครับ คันนี้ครับแค่เห็นรูปร่างของน้องก็สวยงามมากแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าคันนี้นะครับที่เพจมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งเนี่ยนะครับเราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ลูกค้าสามารถดีไซน์รถเป็นของตัวเองได้นะครับซึ่งคันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการแต่งนะครับที่ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้าเนี่ยเด่นๆเลยนะครับคือกระจังหน้านะครับที่เป็น Advanced Dynamic Shield นะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับใส่กระจังหน้ามินิอัลพาร์ดให้แบบนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่ากระจังหน้ามินิอัลพาร์ดเองก็มีหลายเกรดหลายแบบนะครับซึ่งแบบที่เราติดตั้งให้เนี่ยเป็นเกรดที่ดีที่สุดแล้วนะครับในท้องตลาดปัจจุบันนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปหามาติดเองทั่วไปนะครับระวังนะครับเพราะว่าผมเคยโดนมาแล้ว <laughs> นะครับโอเคนะครับกระจังหน้ามินิอัลพาร์ดเนี่ยพอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยรถมันจะดูใหญ่ขึ้นนะครับกระจังหน้าจะดูเต็มขึ้นแล้วมันดูเด่นนะครับจากเดิมที่กระจังหน้าติดแค่แบบเป็นส่วนประกอบแล้วก็โลโก้มิตซูตัวนี้นะครับที่เป็นสีโครเมียมจะเด่นใช่ไหมแต่พอใส่กระจังหน้าปุ๊บหน้าจะดูเต็มขึ้นแล้วก็โลโก้เนี่ยเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะโลโก้ตัวนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีแดงแบบนี้ หรือเอาเป็นสีดำเงาเหมือนตัวกระจังหน้าก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลือกได้ 2 สีนะครับ สีแดงแบบนี้หรือสีดำนะครับดำเงานะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ นั่นก็คือโลโก้ Xpander นะครับ นี่เราติดให้นะครับ ในส่วนของโลโก้ครับโลโก้นะครับ Xpander นี้ลูกค้ารถสีขาวเนาะนะครับ ผมก็แนะนำลูกค้านะ ติดเป็นสีดำสีโครเมียมก็ได้นะครับ รถสีขาวติดโลโก้สีอะไรก็สวยนะครับ มันตัดไปหมดเหมือนกล่องของขวัญสีขาวอะ่ะเราใช้ริบบิ้นนะครับ เราใช้ริบบิ้นสีดำหรือสีอะไรมันก็สวยอะนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น Xpander สีดำนะครับ ตัว X เป็นสีแดง ซึ่งตัว X เนี่ยนะครับเป็นสติกเกอร์นะครับ ลูกค้าถ่ายรูปเสร็จเบื่อๆลอกออกก็ได้ หรือถ้าเกิดอยากให้มันอยู่นานๆนะครับ เราเอากาวมาแปะด้านหลังนิดนึงนะครับ ผมก็จะแปะให้มันแน่นๆหนาๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยงามสวยงามจริงๆนะครับ ขยับลงมาอีกนิดนึงครับ บริเวณนี้ครับ นะครับ ไฟนะครับจากเดิมที่โรงงานเนี่ยให้มาเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ผมอัปเกรดให้ฟรีนะครับ เป็นไฟ LED ลูกค้าไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ ผมอัปเกรดให้เลยนะครับ ซึ่งหลอดไฟเนี่ย อันนี้เป็นหลอดไฟนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ความเข้มแสงอยู่ที่ 8,000 ลูเมนนะครับแล้วเรากำลังจะอัปเกรดนะครับ ใส่ความเข้มแสงถึง 20,000 ลูเมน เร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้นะครับกำลังดูอยู่นะครับว่า ผลิตภัณฑ์ไหนนะครับซัพพลายเออร์เจ้าไหนตอบโจทย์เรานะครับ คือบอกเลยว่าผมเลือกของมากนะครับ คือต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นวิศวกรไฟฟ้ามาขายรถนะครับ ก็เลยจะค่อนข้างพิถีพิถันในการเลือกอุปกรณ์ติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหรือ อุปกรณ์ต่างๆที่มันติดให้รถนะครับ เราจะดูออกนะครับ เพราะว่าผมตอนสมัยฝึกงานใช่ไหมก็เคยฝึกงานในโรงงานนะครับ นอกเรื่องไปเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ มาดูในส่วนของด้านล่างครับ คันนี้ครับลูกค้าติดสเกิร์ตนะครับทรงสปอร์ตนะครับ ซึ่งสเกิร์ตเนี่ยผมมีให้เลือกหลายลายนะครับ ซึ่งลายที่ลูกค้าเลือกลายนี้นะครับ ก็จะเป็นของ Rider M ครับ ซึ่งไฟนี่เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้ ไฟ daylight นะครับ นี่มันจะเป็นแนวตั้งนะครับเป็นสเกิร์ตทรงที่แบบไฟ daylight เป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ มันจะมีส่วนมากมันจะเป็นแนวนอนแบบนี้ใช่ไหมนะครับ แต่คันนี้นะครับใส่สเกิร์ตที่เป็นไฟแนวตั้งนะครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ตแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับ ในท้องตลาดตอนนี้ไฟแนวตั้งมีแค่เจ้านี้เจ้าเดียวนะครับ ส่วนมากจะเป็นไฟแนวนอนนะครับ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยด้านหน้าเนี่ยพอดูเต็มๆแล้วเนี่ยครับ มันทำให้แบบ มันดูสปอร์ตนะครับ บวกกับกระจังหน้ามินิอัลพาร์ดเนี่ยดูค่อนข้างออก VIP ไปทางสปอร์ตเลยนะ อย่าลืมนะครับ ลูกค้าซื้อรถที่ช่องผมเนี่ยดีไซน์รถเป็นของตัวเองได้เลยนะครับ ผมจะส่งอุปกรณ์ติดตั้งทั้งหมดให้ลูกค้าเลือก ลูกค้าสามารถดีไซน์ไปพร้อม ๆ กับเซลล์ได้เลยนะครับนะครับ ด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้ามินิอัลพาร์ดสเกิร์ต Rider M ไฟแนวตั้งนะครับ ไฟหน้าเป็น LED แล้วนะครับ แล้วไฟหรี่เดิมๆเนี่ยจากโรงงานมาเป็น LED นะครับ โดยมีการซอยเป็นช่อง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 แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ในส่วนต่อไปที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือหลังคาดำและเสา AB นะครับในส่วนของหลังคาดำและเสา AB นะครับคันนี้ลูกค้าได้ wrap สติกเกอร์นั่นเองนะครับลูกค้าสามารถอัปเกรดได้นะครับซึ่งสติกเกอร์ที่ผมเลือกนำมาใช้เนี่ยนะครับคือซัพพลายเออร์เจ้านี้เป็นซัพพลายเออร์ที่ wrap ในส่วนของรถเบนซ์รถพอร์ชรถสปอร์ตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสติกเกอร์เนี่ยค่อนข้างมาตรฐานเวลาที่หลังคาเนี่ยมันต้องมีการยืดสติกเกอร์ใช่ไหมแล้วมีการใช้ไดร์เป่านะครับถ้าเกิดสติกเกอร์เป็น low class หรือแบบเป็นสติกเกอร์แบบเกรดต่ำๆเนี่ยเวลาเราดึงออกมาเนี่ยครับสีสติกเกอร์จะเพี้ยนทันทีนะครับแต่สติกเกอร์เจ้านี้นะครับติดไปแล้วเนี่ย สีเหมือนกันทั้งลำเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันงานดีมากนะครับแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ย3-5 ปีเลยนะครับ นะครับก็เป็นสติกเกอร์ดำเงาเป็นการ wrap หลังคาเป็นสีดำนะครับให้อารมณ์แบบ two-tone นะครับเพราะว่าฟิล์มที่เราติดนะครับก็เป็นฟิล์มสีดำใช่ไหมนะครับหลังคาดำมันก็เลยเป็น two-tone แบบดำขาวนะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตบวกกับกระจังหน้าที่เป็นมินิอัลพาร์ดบอกเลยว่าคันนี้หล่อมากนะครับหล่อมากนะครับผมก็ชอบนะการแต่งสไตล์นี้คือต้องบอกว่าผมเนี่ยเวลาจะบิวลูกค้าแต่งรถเนี่ยนะครับผมจะบิวไปทาง คือจะบิวไปทางที่ตัวเองชอบด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีแนวทางที่ชอบมากกว่านะครับผมก็ไม่ขัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมจะแนะนำได้นะครับเพราะว่าผ่านการแต่งรถมาค่อนข้างเยอะนะครับโอเคนะครับมาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อครับล้อนะครับที่โรงงานเขาแถมมาให้เนี่ยนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 17 เดิมๆจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะเป็นลายใบพัดนะครับซึ่งมีการดีไซน์ให้มันดูใหญ่อะนะครับด้วยการดีไซน์ของเขาด้วยรูปทรงของเขานะครับแต่มันคือขอบ 17 นะครับแต่มองเผินๆเหมือนขอบ 18 เลยซึ่งเราสามารถอัปเกรดนะครับใส่ล้อแม็กเหมือนที่ผมรีวิวไปนะครับไม่ว่าจะเป็น BBS นะครับ Grassy หรือ Lenso นะครับก็ได้นะครับทำให้แบบมีความแปลกใหม่นะครับมีความไม่เหมือนใครมีความ advance ขึ้นมาอีกนะครับก็สามารถดิวติดแม็กได้ในราคาเซลล์นะครับในราคาต้นทุนได้เลยจะติดถูกกว่าลูกค้าไปติดเองหน้าร้านนะครับ ตามมากันต่อครับติดๆก็คือในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างรถครับ สเกิร์ตของ Rider M เนี่ยนะครับอันเนี้ยเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับพร้อมกับมีเส้นตัดสีดำใหญ่ๆเลยนะครับแล้วมีโลโก้ Rider ครับพร้อมกับเส้นไฮไลท์สีแดงนะตั้งแต่ประตูด้านหน้ายันประตูด้านหลังเลยนะครับปาร์ตนะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตนะถ้าเกิดว่าไม่มีเส้นไฮไลท์สีแดงเนี่ยมันจะดูน่าเบื่อนะครับลองดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบสามารถตัดออกได้นะสำหรับเส้นไฮไลท์สีแดงเส้นนี้นะครับ นะครับประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์ใหญ่ๆนะครับส่วนอุปกรณ์ย่อยๆที่ผมจะพูดถึงนะไม่ต้องลงรายละเอียดลึกมากนะครับนั่นคือกันสาดครับมีการติดให้นะครับแล้วก็เบ้ามือครับอันนี้เป็นลาย Kevlar แบบเต็มนะซึ่งผมได้รีวิวไปหลายคลิปแล้วนะครับน้องมิ้นก็ได้รีวิวไปหลายคลิปผมมีให้เลือกแบบหลายหลายแบบมาก Kevlar เต็มลำ Kevlar เฉพาะหลุมนะครับหรือจะเอาแบบโครเมียมหรือจะเอาแบบดำด้านมีให้เลือกลูกค้าเลือกได้เลยนะครับลูกค้าจองเข้ามาก่อนแต่งรถผมจะส่งอุปกรณ์ทั้งหมดให้ลูกค้าเลือกเองเลยนะครับ ว่าลูกค้าชอบแบบไหน นะครับซึ่งรถสีขาวเนี่ยคันนี้แต่งเป็น two-tone นะครับติด Kevlar เนี่ยมองไกลๆเนี่ยมันจะเหมือนสีดำแต่พอมามองใกล้ๆเนี่ยนะครับมันจะมีมิตินะครับเป็นจะมีมิตินะครับอุปกรณ์ต่อไปนะครับที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือฟิล์มครับซึ่งฟิล์มที่ผมติดให้เนี่ยนะครับ ถ้าซื้อรถที่ช่องผมนะครับฟิล์มที่ลูกค้าจะได้คือฟิล์ม American Auto Film นะครับเป็นเซรามิกแบบ super nano นั่นคือเหนือกว่าฟิล์มทั่วไปอีกนะครับมันจะให้ความรู้สึกที่มืดนอกสว่างในคนด้านนอกรถเนี่ยมองเข้าไปมันจะมืดอย่างนี้นะครับส่วนคนด้านในที่อยู่ด้านในเนี่ยเวลามองออกมามันจะสว่างนะครับแล้วก็เรื่องที่ 2 ที่จะได้นอกจากความมืดความสว่างที่แบบให้ความรู้สึกส่วนตัวแล้วเนี่ยเรื่องที่ 2 ที่จะได้คือการกันร้อนและกันแสงได้ดีกว่าฟิล์มทั่วไปนะครับอันที่ 3 คือระยะการใช้งานนะครับมันจะนานกว่าฟิล์มทั่วไปมากๆเลยนะครับซึ่งฟิล์มตัวนี้เนี่ยรับประกันถึง 8 ปีนะครับเป็นฟิล์มนำเข้าจากอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับล้อแม็กนะครับรวมทั้งสเกิร์ตด้านข้าง หลังคาดำนะครับหูกระจกก็ดำด้วยอันนี้คือตัว wrap นะครับไม่ใช่ครอบนะครับถ้ามองเผินๆเนี่ยนะครับเหมือนสีที่ทำออกมาจากโรงงานเลยนะแต่นี้คือสติกเกอร์นะครับเราใช้สติกเกอร์แบบฟิล์มนะครับในการ wrap ซึ่งหูกระจกเนี่ยเป็นงานที่ยากมากเลยนะเพราะว่าพื้นผิวมันไม่ได้เรียบนะครับมันมีการเล่นเว้าเล่นโค้งต่างๆถ้าเกิดสติกเกอร์โหลเนี่ยนะครับตามขอบเขาจะย่นทันทีนะครับแต่ตัวนี้บอกเลยว่าสติกเกอร์เป็นงานแบบพรีเมียมจริงนะครับโอเคนะครับด้านหน้าก็สวยด้านข้างก็สวยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังต่อเลยโอเคนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็สติกเกอร์ที่ผม wrap บนหลังคาเนี่ย wrap ยาวมาจนถึงสปอยเลอร์ด้านหลังเลยนะครับรวมทั้งครีบฉลามด้วยนะครับซึ่งครีบฉลามก็เป็นอีกงานหนึ่งในการ wrap ที่ถ้าช่าง wrap ไม่ฝีมือจริงอะ wrap ยากมากนะครับผมจะบอกให้นะครับเป็นตัวที่ wrap ยากตัวหนึ่งเลยแหละนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างต่อเลยครับด้านล่างคันนี้นะครับในชุดแต่งที่เป็น Sport Rider นะครับนี่คันนี้ลูกค้าเลือกดีไซน์นะครับเลือกเป็นแบบท่อเหลี่ยมคู่นะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตมากนะสามารถดีไซน์เลือกได้ว่าจะเอาท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้หรือท่อกลมคู่ก็ได้นะครับซึ่ง ผมมีให้เลือกนะครับในส่วนของสเกิร์ตเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์มากๆนะครับแล้วก็สวยงามสวยงามเกือบทุกตัวเลยครับด้านหลังเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์จะทำงานควบคู่กับกล้องถอยนะครับซึ่งติดมาจากโรงงานนะครับเวลาลูกค้าถอยเนี่ยนะครับภาพจะปรากฏที่จอ Android ที่ผมแถมให้นะครับแล้วก็จะมีสัญญาณติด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 อันเนี้ยมันทำงานควบคู่กันเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าถอยรถเนี่ยนะครับมันจะได้เรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็สเกิร์ตเนี่ยให้เรื่องของความสวยงามนะครับรอบคันเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้แต่งได้แบบ VIP Premium สุดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในครับว่าตกแต่งอะไรบ้างนะครับแล้วก็สวยงามแค่ไหนโอเคนะครับในส่วนของสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับนั่นคือ scuff plate กันรอยนี่นะครับคันนี้เป็น scuff plate กันรอย2ชั้นนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ด้านในพรม VIP เหมือนเดิมนะครับพร้อมกับไฟ2เท้าด้วยนะลูกค้าอัปเกรดเพิ่มนะครับขยับขึ้นมาด้านบนอีกนิดนึงครับนี่นะครับนั่นก็คือนะครับจอ Android นั่นเองนะครับซึ่งผมได้รีวิวไปหลายคลิปแล้วนะซึ่งสามารถดู YouTube ดู Netflix นะครับรวมทั้งนะครับสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดติดจอ Android แบบนี้นะครับด้านบนจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับในส่วนของกล้องมองภาพบันทึกภาพด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับไม่ห้อยเกะกะนะครับ เราสามารถดูนะครับบันทึกวิดีโอต่างๆนะครับ ผ่านจอ Android ตัวนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับเหนือชั้นมากๆ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ในส่วนของด้านบนเนี่ยนะครับ เพดานเนี่ยนะครับ ในส่วนของผู้โดยสารนะครับ แถว 2 แถว 3เนี่ยนะครับ ผมได้ติดตั้งจอ Android แบบ 14 นิ้วแบบนี้ให้เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าภาพคมชัดมาก แล้วก็เป็นแบบตัวท็อปสุดนะครับที่เขาติดกัน ซึ่งส่วนใหญ่เลยนะ ผมบอกเลยว่าตามเพจที่เขายิง ad นะครับที่เขายิงโฆษณากันเนี่ยไม่มีแถมแน่นอนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในท้องตลาดบ้านเราแล้วนะครับ เป็นจอนะครับจอกลางขนาด 14 นิ้วเวลาเปิดเนี่ยจะเปิดเองนะครับ แล้วก็มี backlight ถนอมสายตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมีรีโมทคอนโทรลด้วยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ หน้าจอด้านหน้าเล่นอะไรนะครับ ผู้เล่นแถว 2 แถว 3 ก็เห็นด้วยนะครับ นี่นะครับ บอกเลยว่าสวยงามอร่ามแท้จริง ๆ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคันนี้ที่ผมรีวิวไปนะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ พี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับที่ดูอยู่นะครับ ชอบหรือถูกใจไม่มากก็น้อยแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่เป็นแค่รีวิวบางส่วนนะครับที่ผมรีวิวให้ดูเนาะนะครับในช่องของผมมิตซูป้ายแดงโปรแดงแซงทางโค้งเนี่ยนะครับมีคลิปที่ผมกับน้องมิ้นรีวิวรถไว้อีกเพียบเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูคันนู้นคันนี้คันนั้นนะครับแล้วจับมา mix เป็นรถของลูกค้าเองได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยหล่อนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นแค่หนึ่งในตัวอย่างนะครับที่ผมเอามารีวิวให้ดูวันนี้นะครับ ซึ่ง โปรโมชั่นนะครับสำหรับการออกรถนะครับเริ่มต้นเพียง 39,000 บาทนะครับได้ของแถมแน่น ๆ แบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็รีวิวรถคันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับใครที่สนใจนะครับหรือชอบการรีวิวแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปการรีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ